เฮ้ย นายบังฉันอยู่นะ นี่ฉันก็ตีไม่ถึงด้วย เฮ้ย มันตีไม่ติดคีย์อ่ะเสียใจ
อะไร
มันตีไม่ติดคีย์ที่เข้าอ่ะ
เฮ้ย
อ้าวไม่เข้าใจอ่ะสับเกมเมอร์แล้วเนี่ย ชายแท้ต้องรู้จักกันอ่ะ
ผมไม่ใช่ชายแต่ผมเป็น จากการ
ฮะ
ในการ
ผมไม่เข้าใจครับเขาอ่ะเขาพูดว่าเสียก่อน ผู้ชาย
เสียก่อนบ้านคุณดี
อะไรอ่ะเขาพูดอะไรวะ
คริสคอส คริสคอส สาย
เออพอแล้วมันไม่อยากคุยกับผู้ช่วยแล้วว่ะ
Please flash the don't ceiling
เขาพูดภาษาอะไรของเขาไม่รู้อ่ะ
คนดูรู้
เขาไม่รู้ ไม่ฟังแล้ว แล้วก้มหน้าขุดดินนี่แหละ
คนดูใครอยากมากินขนมปัง
ก้มหน้าขุดดิน
ใครอยากมากินขนมปังกับผู้ช่วยมากินได้นะ
ไม่ต้องพูดเป็นเสียงเบาเลยวะ
Oh my gosh
เมื่อกี้คุณพูดเทโทนก็เบาอ่ะผมไม่ได้ยินเลยอ่ะ
ผมบอกว่าใครเป็นเกย์ จบ
อ๋อนั่นก็เข้าใจได้
แล้วลูกไอ้ไก่
เฮ้ยอะไรวะ ผมไม่ใช่ชิคเก้นนะ ผมมันมนุษย์ ฉันก็เป็นมนุษย์ แล้วไม่ใช่ม้า ฉันคือมนุษย์ แล้วไม่ใช่ม้าแข่ง แต่ความจริงแล้วคือม้าธรรมดา ตีเลย นี่ ตรงกลางนะแล้วก็อาจจะมีร่องรอย ความ ไม่เสร็จนิดหน่อยนะ อาจจะไม่สมบูรณ์แบบไปหน่อย นี่ สมบูรณ์แล้วนะตอนนี้คือสมบูรณ์แบบแล้วนะ แล้วก็สร้างแบบยาวเลยถึงวันที่ไปเลยนะ แล้วก็ทำสีมุมใช่สีมุมทุกคน ไอ้มาสีมุมอ่ะ ไอ้มาสีคน ทีเนี้ยเราก็จะมีป้อมปราการแล้วก็จะดีมากเลย ที่ก็เหลือแค่สร้างให้มันสูงกว่าเดิมแล้วก็ใส่ละเอียด texture โคตรลำบากเลยว่ะ อันนี้แค่กรงขามันฐานมันแค่เนี้ย โหยไม่เคยสร้างใหญ่ขนาดนี้นะ แล้วอันนี้ครั้งใหญ่ครั้งแรกก็ได้ ถ้าไม่มีผู้ช่วยมาช่วยสร้างเฟอร์นิเจอร์เคไม่รู้ต้องมาสร้างตอนนี้ทำไมนะเพราะว่าผมก็ต้องเคลียร์พื้นอยู่ดีอะแล้วผมก็ต้อง แย่มากเลยผมมาสร้างตอนที่ผมยังไม่สร้างพื้นเดียนะ
อะไรอะ
โอ้ อะไรอ่ะแล้วคือ นี่คือทำมาเพื่ออะไร
มันไม่เคยเห็นหรอที่แบบมันจะเป็นโต๊ะที่แบบ เหมือนแบบคนหล่อคนน้อย ใช่นะ
คือประเด็นคือเวลาผม
คนมันตกยุคแก่
จะกินข้าวเนี่ยคุณคือผมแบบ จะเดินทางเนี่ยผมต้องแทรกโตขนาดนี้เหรอ
ถ้าคุณจะไปเดินทำไมคุณก็
มัน
อ๋อ
ก็ต้องแบบเดินได้หลายทิศแน่นี่คุณ
คุณบอกอะไรนะคุณจะกินข้าว คุณจะกินข้าวคุณก็นั่งเลยเนี่ยนั่นคุณจะ
ไม่
เข้าไปเอื้อมไปนะ
เวลาจะกินข้าวอีกโต๊ะนี้ต้องเดินอ้อมเลยใช่ไหมอ้อมมันโต๊ะเนี่ย
คุณก็ทำแบบนี้เหยียบโต๊ะแล้วก็นั่งเลย
เว้ยไม่มีมารยาทเลยว่ะเอาล่ะผมต้องขอต้องจบคลิปก่อนแล้วก็ได้
อะไรเราอยู่กันแค่สองคนไม่อยากจบ
จบไปแล้วกันนะเอาละกันนะผมต้องขอจบคลิปไปก่อนแล้วก็แล้วคน
อยากสร้างต่อ ทุกคน
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไอคลิปหน้านะซึ่งผมก็ขอไปก่อนแล้วนะบ๊ายบายครับไปคนบ๊ายบายคน
ไม่นะ
อู้
พี่แม่ไม่ได้ติดพัดลมเลย
แล้วผมต้องขอไปก่อนแล้วบ๊ายบายคน
เจ๊ไม่ได้ติดพัดลมเลย
เฮ้ยนี่แล้วบอกเลยว่าบ้านเราโคตรสูงอ่ะพัดลมมันจะพัดลมคงจะพัดไปถึงอ่ะบอกแล้วว่าสูงกว่านี้
กูจะติดตรงนี้ก็ได้
เอ้ยมันพังวะดีโอ
อะไรอ่ะ
้ อันนี้ก็อะไรก็ไม่รู้นี่ก็กิ่งก้านกา
แค่กิ่งกันอย่าง
นี่ มันนี่ต้องเป็นนี่โตเลยเนี่ย เก้าอี้ช่วย นั่นมันเก้าอี้เลย
อุ้ยอะไรเนี่ย
เอาแล้วนะก็ไปก่อนแล้วนะบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายครับบ๊ายบายยูฮู
ดูนี่ล้างจานแล้วดู ล้างจานแล้วดูนะว่า
อะไรไม่ต้องทำอย่างนี้แล้วประเด็นคือ ผมต้องแยกสองมือล้างเลยเหรอมือซ้ายมือขวานะ
ไม่ก็แบบจานนี้ใส่ฟองจานนี้เป็นน้ำเปล่าคุณมันใช้ได้จริงอ่ะ
เย่ ไหน
เนี่ยใช้ได้จริง
โอ้ย
กดดูดิ
สมจริงว่ะ
กดดิ
แล้วผมเปิงมีเปิดเปลืองค่าน้ำอ่ะ
อันนี้ทำกับข้าวได้จริงคุณมา
ไหน เฮ้ยทำอะไรจริงเหรอ
อันนี้เปิดตู้ด้วย
เฮ้ยของจริงว่ะผมไปก่อนแล้วบ๊ายบายผมไป